สวัสดีครับ วันนี้น้องเอ็มจะมาแนะนำวิธีการใช้งานที่ถูกต้องของ M Stretch ในแบบพันมือนะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากเลย มาดูไปพร้อมกันนะ ภายในกล่องจะมีม้วนฟิล์มและจุกสีดำ2ชิ้น หน้าตาแบบนี้ โดยก่อนเริ่มพันสินค้าทุกครั้งให้ใส่จุกบนหัวและท้ายของม้วนฟิล์ม เพื่อป้องกันไม่ให้มือร้อนหรือบาดเจ็บระหว่างพันพาเลทนะครับ หลังจากใส่จุกให้ฟิล์มแล้วมาดูวิธีจับกัน พี่ๆใช้นิ้วเสียบเข้าไปในจุกที่แกนฟิล์ม ส่วนนิ้วโป้งไว้ที่ด้านนอกเตรียมล็อกฟิล์มเวลาจะยึดฟิล์มครับ ก่อนจะเริ่มพัน พี่ๆต้องดูด้านฟิล์มให้ดีนะครับ เราจะต้องใช้ด้านในของฟิล์มหันเข้าพาเลทเพราะด้านในสามารถเกาะติดพาเลทได้ดีทำให้พาเลทสินค้าไม่ล้มนั่นเองครับ เข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ งั้นมาเริ่มกันเลย เริ่มแรกพี่ๆต้องสอดปลายฟิล์มไว้ใต้ลังสินค้าชั้นล่างสุด แล้วค่อยๆ เริ่มพัน โดยต้องพันฟิล์มให้คลุมถึงพาเลทเพื่อยึดสินค้ากับพาเลทให้แน่น ปลอดภัยครับ และการพันรอบแรกต้องเน้นมุมสี่มุมแบบนี้ เมื่อทำให้ฐานแน่นแล้วก็เริ่มพันต่อจากล่างขึ้นบนได้เลยครับ แต่เอ๊ะน้องเอ็มรู้มาว่าพาเลทสินค้ามีหลายแบบหลายรูปทรง วันนี้น้องเอ็มขอแบ่งพาเลทออกเป็น 3 แบบ และขอแนะนำวิธีพันพาเลทที่ถูกต้องแบบง่ายๆ ให้พี่ๆด้วย ไปดูกันเลยครับ พาเลท A พาเลทที่เป็นลังสมมาตรตามปกติทั่วไปที่เห็นกันบ่อยๆ เราจะพันแบบมาตรฐานทั้งหมด 8 รอบจากล่างขึ้นบนแบบ 3 ต่อ 2 ต่อ 3 คือพันล่าง 3 รอบ พันกลาง 2 รอบ พันบน 3 รอบ เอ้า ท่องไปพร้อมกัน พาเลท A แบบลังทั่วไป 3 2 3 พาเลท B สินค้าหนักในรูปทรงที่ไม่ใช่กล่อง แต่เป็นกระสอบใหญ่ๆ โดยวางซ้อนกันไม่สูงมากนัก จะพัน 7 รอบจากล่างขึ้นบนแบบ 4 ต่อ 3 คือ พันล่าง 4 รอบ พันบน 3 รอบ จำง่ายๆ พาเลท B แบบถุงกระสอบ พัน 4 3 แต่เดี๋ยวก่อน เคล็ดลับเพิ่มสำหรับพาเลทแบบถุงกระสอบนี้คือ ตอนเริ่มต้นให้มัดฟิล์มกับพาเลทเพื่อยึดไว้ และเริ่มพันฟิล์มโดยไม่ต้องออกแรงมาก 2 รอบ เพราะถุงกระสอบไม่ได้วางเสมอกับพาเลทอาจจะทำให้ฟิล์มขาดได้ หากออกแรงมากตั้งแต่ต้น แต่หลังจาก 2 รอบแล้วสามารถออกแรงยึดฟิล์มพันได้ตามปกติเลยครับ วนให้ 4 ต่อ 3 พาเลท C สินค้าถูกวางแบบอิสระ แนะนำพันขึ้นลง 2 รอบ แต่ก็ต้องดูตามความเหมาะสมที่หน้างานอีกทีนะ พี่ๆครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ การพันพาเลทก็ต้องดูปัจจัยอื่นๆ ประกอบด้วย 1. เรื่องของน้ำหนัก ถ้าน้ำหนักสินค้ามาก และต้องเคลื่อนย้ายสินค้าทางที่ดีควรพันอย่างน้อย 2 รอบมาตรฐาน จากล่างขึ้นบนและบนลงล่าง 2. พันตามจุดประสงค์การใช้งาน เช่น ป้องกันการโค่นล้มเมื่อยกพาเลทขึ้นที่สูง ต้องเน้นพันบนล่างแน่นๆ หลายรอบ กันฝุ่นกันน้ำให้พันทับกันให้มากที่สุด โดยไม่ให้เหลือช่องว่าง ขนย้ายภายใน พันฟิล์มห่างกันให้ได้พอประมาณ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงพี่ๆทำตามที่น้องเอ็มแนะนำก็สามารถรักษาคุณภาพของสินค้าให้ถึงมือผู้รับได้อย่างสมบูรณ์ ที่สำคัญการพันพาเลทอย่างถูกต้องด้วย m stretch ยังช่วยป้องกันอุบัติเหตุต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างขนส่งสินค้าได้อีกด้วยนะครับ น้องเอ็มเชื่อว่าหลังจากนี้พี่ๆทุกคนจะต้องพันพาเลทได้อย่างถูกต้องแน่นอน สำหรับวันนี้น้องเอ็มต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะ สวัสดีครับ